ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
เที่ยวเมืองไทยไปกับคนญี่ปุ่น ชุดที่ 2
สวัสดีค่ะ ดิฉันทัศนีเมธาพิสิทธิ์
こんにちは、林です。
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เป็นตอนที่ 15 ค่ะ ซุยโจมาเก็ตโต ตลาดน้ำค่ะ เล็กกับเคโกะไปที่ตลาดน้ำ เคโกะประหลาดใจมาก เพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีการนั่งเรือซื้อของ จากนั้นเคโกะก็เขียนโปสการ์ดถึงครอบครัวและญาติที่ญี่ปุ่น ลองฟังบทสนทนานะคะ
レックさん、バンコクの近くでタイらしいところはどこですか？
難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、水上マーケットはどうですか？細い水路を船で行きます。
昔のままですね。連れて行ってください。
คำศัพท์ในบทสนทนา ท่าทาง แบบ
らしい。
ตลาดน้ำ
水上マーケット。
แคบ เรียว
細い。
ทางน้ำ
水路。
เมื่อก่อน
昔。
ทั้งอย่างนั้นหรือแบบเดิมๆ
まま。
พาไป
連れて行く。
สำนวนที่ปรากฏในบทสนทนานะคะ มีคำว่าราชีนะคะ ราชีในที่นี้เนี่ยใช้แสดงความหมายว่ารูปแบบหรือคล้ายกับนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สถานที่ที่เป็นแบบไทยๆ จะพูดว่า
タイらしいところ。
ฟังอีกครั้งนะคะ
タイらしいところ。
ค่ะคำว่าโทโกโระหมายถึงสถานที่นะคะ ไทยก็คือประเทศไทยนะคะ ไทยราชีโทโกโระก็คือสถานที่ที่เป็นแบบไทยๆ เราลองมาฝึกคำอื่นกันดูนะคะ อาหารแบบไทยๆ
タイらしい食べ物。
タイらしい食べ物。
เสื้อผ้าแบบไทย
タイらしい服。タイらしい服。
อาคารแบบไทย
タイらしい建物。タイらしい建物。
สถานที่แบบญี่ปุ่น
日本らしいところ。日本らしいところ。
ค่ะ ไม่ยากนะคะ เมื่อเราใส่คำว่าลาชีข้างหลังชื่อประเทศนะคะ อีกสำนวนหนึ่งนะคะ คะโดคะวะการิมาเซ็น หมายถึงไม่ทราบว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เราจะวางไว้ข้างหลังคำนามก็ได้นะคะ หรือคำอย่างเมื่อสักครู่นี้คือคำว่าไทยราชีนะคะ ถ้าเราใส่เข้าไปก็จะหมายถึงเป็นแบบไทยหรือเปล่าไม่ทราบ ลองฟังดูนะคะ
タイらしいかどうかわかりません。タイらしいかどうかわかりません。
คราวนี้เราก็เปลี่ยนคำดูค่ะ ว่าเป็นแบบกรุงเทพหรือเปล่าไม่ทราบ
バンコクらしいかどうかわかりません。バンコクらしいかどうかわかりません。
คำถัดไปนะคะ ภาคเหนือฮกคุบุนะคะ จะเป็นแบบภาคเหนือหรือเปล่าไม่ทราบ
北部らしいかどうかわかりません。北部らしいかどうかわかりません。
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานนะคะ โทโฮกุ เป็นแบบภาคอีสานหรือเปล่าไม่ทราบ
東北らしいかどうかわかりません。東北らしいかどうかわかりません。
คำถัดไปนะคะ ภาคใต้ นัมบุ เป็นแบบภาคใต้หรือเปล่าไม่ทราบ
南部らしいかどうかわかりません。南部らしいかどうかわかりません。
ต่อไปญี่ปุ่นค่ะ เป็นแบบญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ทราบ
日本らしいかどうかわかりません。日本らしいかどうかわかりません。
เราก็จะใช้สำนวนนี้นะคะ ในพูดในบทสนทนากันค่ะ เวลามีการถามว่าที่แบบไทยๆเนี่ยที่ไหนเหรอ อีกฝ่ายนึงก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไทยๆหรือเปล่านะ แล้วก็เสนอแนะนะคะ อย่างเช่นตลาดน้ำ ลองฟังบทสนทนาดูค่ะ
タイらしいところはどこですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、水上マーケットはどうですか？
ค่ะ เราเสนอแนะว่า 水上マーケットはどうですかนะคะ ตลาดน้ำเป็นไง คือไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไทยๆหรือเปล่า แต่ถ้าจะว่าแบบไทยๆก็น่าจะเป็นที่นี่นะคะ เราลองมาฝึกกันค่ะ คราวนี้เราจะถามเกี่ยวกับอาคาร แล้วเราก็จะแนะนำว่าวัดพระแก้วค่ะ
タイらしい建物は何ですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、ワットプラケーオはどうですか？
ลองฟังทวนอีกครั้งนะคะ
タイらしい建物は何ですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、ワットプラケーオはどうですか？
ต่อไปเราจะแนะนำเกี่ยวกับเสื้อผ้านะคะ เขาถามว่าเสื้อผ้าแบบไทยๆเนี่ยเป็นแบบไหน คราวนี้เราบอกว่าเสื้อสูทไหมไทยค่ะ
タイらしい服は何ですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、シルクのスーツはどうですか？タイらしい服は何ですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、シルクのスーツはどうですか？
ต่อไปนะคะ อาหารแบบไทยๆนี่ไม่ทราบว่าอะไรนะคะนะครับถามแบบนี้แล้วเราก็ลองตอบโดยใช้คำว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไทยหรือเปล่าแต่ส้มตำเป็นไง
タイらしい食べ物は何ですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、ソムタムはどうですか？タイらしい食べ物は何ですか？難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、ソムタムはどうですか？
คราวนี้เราถามว่าสถานที่ที่เป็นแบบญี่ปุ่นเนี่ยที่ไหน ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ว่าเกียวโตล่ะเป็นยังไง
日本らしいところはどこですか？難しいですね。日本らしいかどうかわかりませんが、京都はどうですか？
เรามาทบทวนบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
レクさん、バンコクの近くでタイらしいところはどこですか？
難しいですね。タイらしいかどうかわかりませんが、水上マーケットはどうですか？細い水路を船で行きます。
昔のままですね。連れて行ってください。
บทสนทนาที่2ค่ะ
細い船ですね。
スピードが出ますから気をつけてくださいね。この辺に住んでいる人はココナッツを作っています。
大きい木ですね。
マーケットの中心ですよ。手を船の外に出さないでください。船に挟まれますから。
ここでは何が有名ですか？
ก๋วยเตี๋ยวเรือです。米から作った麺です。岸に上がりましょう。小さなお店がたくさんあります。คำศัพท์ค่ะ แล่นเร็ว
スピードが出る。
ใจกลาง
中心。
ยื่น
出す。
ถูกหนีบ
挟まれる。
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ข้าว
米。
เส้น
麺。
ร้านค้า
店。
คราวนี้เรามาฝึกรูปประโยคกันนะคะ เรามีคำกริยาว่า作っていますหมายถึงผลิตสร้างหรือทำนะคะ ถ้าบอกว่าทำมะพร้าวก็ใช้โคโคนัท作っていますคราวนี้ประธานค่ะ ประธานเราจะยาวนิดหนึ่งนะคะ ประธานของเราก็คือคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้คือโคโนเฮนนะคะ อาศัยอยู่คือ住んでいるこの辺に住んでいるอาศัยอยู่บริเวณนี้ เอามาขยายข้างหน้าคำว่าฮิโตะที่แปลว่าคนนะคะ คนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ทำมะพร้าวกัน จะพูดว่า
この辺に住んでいる人はココナッツを作っています。この辺に住んでいる人はココナッツを作っています。
คราวนี้เราลองมาเปลี่ยนคำนะคะ แทนที่จะเป็นผลิตหรือทำมะพร้าว เราเปลี่ยนเป็นทำเครื่องเคลือบ เครื่องปั้นดินเผานะคะ เราใช้คำว่าโทจิคิค่ะ
この辺に住んでいる人は陶磁器を作っています。この辺に住んでいる人は陶磁器を作っています。
ทำไหมไทยค่ะ
この辺に住んでいる人はシルクを作っています。この辺に住んでいる人はシルクを作っています。
ทำเกลือค่ะ
この辺に住んでいる人は塩を作っています。この辺に住んでいる人は塩を作っています。
ผลิตข้าว ค่ะ
この辺に住んでいる人は米を作っています。この辺に住んでいる人は米を作っています。
ค่ะสามารถอธิบายได้นะคะว่าคนที่อยู่บริเวณนี้เนี่ยทำอาชีพอะไรกันบ้างนะคะ ต่อไปค่ะคำว่าจูชินหมายถึงใจกลางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าเป็นใจกลางของตลาด ก็จะพูดว่า
マーケットの中心です。マーケットの中心です。
คงจำได้นะคะคำขยายจะอยู่ข้างหน้านะคะ คราวนี้เราจะเปลี่ยนค่ะจากใจกลางตลาดเป็นใจกลางเมืองคำว่าเมืองคือมาจิ
街の中心です。街の中心です。
ใจกลางกรุงเทพมหานคร
バンコクの中心です。バンコクの中心です。
ใจกลางตลาดไนท์บาซ่า
ナイトバザールの中心です。ナイトバザールの中心です。
สำนวนถัดไปนะคะ เราเคยศึกษากันไปแล้วเรื่องของเตคุดาไซซึ่งหมายถึงกรุณานะคะ คราวนี้เราจะเป็นรูปปฏิเสธค่ะไนเดคุดาไซนะคะ อย่ายื่นมือออกไปข้างนอกนะคะ หรืออย่ายื่นมือจะใช้คำว่า
手を出さないでください。手を出さないでください。
ค่ะ เราจะต้องผันกริยานะคะ กริยายื่นหมายถึงดาชิมัส ผันให้เป็นรูปปฏิเสธคือดาซาไนตามด้วยเดคุดาไซนะคะ ในที่นี้เราให้คำรูปปฏิเสธไว้เลยนะคะ เราบอกว่า เข้าข้างในคือนากานิไฮริมัส เข้าข้างใน มันกรุณาอย่าเข้าข้างใน
中に入らないでください。中に入らないでください。
รูปปฏิเสธของไฮริมัสคือไฮระไนนะคะ กริยาถัดไปค่ะ ซาวางิมัสหมายถึงส่งเสียงดัง กรุณาอย่าส่งเสียงดัง
騒がないでください。騒がないでください。
รูปปฏิเสธของซาวางิมัสคือซาวางะไนต่อไปนะคะ นั่งที่นี่โคโกนิสุวาริมัส นั่งที่นี่ กรุณาอย่านั่งที่นี่
ここに座らないでください。ここに座らないでください。
รูปปฏิเสธของสุวาริมัสคือสุวาระไน
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
กริยาตัวถัดไปนะคะ ถ่ายรูปชาชิงโอโทริมัส
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
กรุณาอย่าถ่ายรูป
写真を
ที่ www.moeradiothai.net
撮らないでください。写真を撮らないでください。
さい。
รูปปฏิเสธของโทริมัสคือโทระไน คงไม่ยากนะคะ คราวนี้เรามาอีกประโยคนึงค่ะ ลองฝึกรูปประโยคที่บอกว่า อะไรทำจากอะไรนะคะ เช่นในกรณีนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวคือเส้นที่ทำจากแป้งข้าวเจ้านะคะ เราแทนคำว่าแป้งข้าวเจ้าด้วยโคเมะค่ะ
クイティアオは米から作った麺です。クイティアオは米から作った麺です。
ต่อไปนะคะ บะหมี่คือเส้นที่ทำจากแป้งข้าวสาลี
バミーは小麦から作った麺です。バミーは小麦から作った麺です。
เหล้าสาเกของญี่ปุ่นนั้นเป็นเหล้าที่ทำจากข้าวค่ะ
日本のお酒は米から作ったお酒です。日本のお酒は米から作ったお酒です。
ต่อไปไวน์คือเหล้าที่ทำจากองุ่นค่ะ
ワインはぶどうから作ったお酒です。ワインはぶどうから作ったお酒です。
อีกประโยคนะคะ วุ้นกะทิคือเยลลี่ที่ทำจาก มะพร้าว
ウンカティはココナッツから作ったゼリーです。ウンカティはココナッツから作ったゼリーです。
ค่ะ ประโยคเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราใช้ในการอธิบายสิ่งต่างๆกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นได้นะคะ เรามาทบทวนบทสนทนาที่2กันอีกครั้งค่ะ
細い船ですね。
スピードが出ますから気をつけてくださいね。この辺に住んでいる人はココナッツを作っています。
大きい木ですね。
マーケットの中心ですよ。手を船の外に出さないでください。船に挟まれますから。
ここでは何が有名ですか？
ก๋วยเตี๋ยวเรือです。米から作った麺です。岸に上がりましょう。小さなお店がたくさんあります。บทสนทนาที่3ค่ะ
かわいいものがたくさんありますね。
私は少し休みたいので別々に見ましょ
ええ、いいですよ。
う。じゃあ、待ち合わせはここで2時にしましょう。
はい。じゃあ、後で。
あ、恵子さん、お待たせしました。
いいえ。
お土産は見つかりましたか？
ええ、籐のカバンを買いました。
いいですね。何を書いてるんですか？
日本の家族へのはがきです。日本までいくらですか？
はがきは12バーツです。
そうですか。それから写真を現像したいんですが。
じゃあ、帰りに郵便局と写真屋に寄りましょう。คำศัพท์ในบทสนทนาค่ะ แยกกัน
別々に。
นัดพบ
待ち合わせ。
ขอโทษที่ทำให้คอย
お待たせしました。
หาพบ
見つかる。
หวาย
塔。
กระเป๋าถือ
かばん。
เขียน
書く。
ครอบครัว
家族。
ไปรษณียบัตร
はがき。
ล้างรูป
現像する。
ขากลับ
帰りに。
ที่ทำการไปรษณีย์
郵便局。
ร้านถ่ายรูป
写真屋。
แวะ
寄る。
คำศัพท์อาจจะมากหน่อยนะคะ เรามาดูสำนวนที่น่าจำกันค่ะ เรามีคำว่าเบตสึเบตสึนินะคะ หมายถึงแยกกัน นี่แยกกันทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเดี๋ยวเราแยกกันไปดูดีกว่านะ จะพูดว่า
別々に見ましょう。
มันสำนวนนี้เราจะเป็นการพูดกับเพื่อนว่า เดี๋ยวฉันจะไปดูทางนั้น เธอไปดูทางอื่นก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันเนี่ยนะคะ เราใช้เบตสึเบตสึนิแล้วค่อยตามด้วยกริยามีมาโชคือดูกันคนละอย่างคนละที่ เราจะเปลี่ยนกริยาตัวนี้เป็นอิกิมัสค่ะ
別々に行きましょう。別々に行きましょう。
ต่างคนต่างไปนะคะ อิกิมัสคือไป คราวนี้ต่างคนต่างซื้อของก็จะเป็น
別々に買い物しましょう。別々に買い物しましょう。
ต่างคนต่างกลับ
別々に帰りましょう。別々に帰りましょう。
ต่างคนต่างจ่าย
別々に払いましょう。別々に払いましょう。
เป็นสำนวนที่สะดวกมากเลยนะคะ ต้องจำเอาไว้ใช้นะคะ ต่อไปเป็นบทสนทนาค่ะ เราถามว่ากำลังเขียนอะไรอยู่หรือ บีตอบว่าเขียนไปรษณียบัตรถึงครอบครัว แล้วเราจะฝึกสำนวนนี้กันค่ะ
何を書いているんですか？家族へのはがきです。
何を書いているんですか？家族へのはがきです。
โปรดสังเกตนะคะ เราจะละคำกริยานะคะ เราบอกถามว่าเขียนอะไรอยู่เหรอนะคะ เราก็ละคำว่าเขียนไว้เลย ก็เป็นไปรษณียบัตรถึงครอบครัวนะคะ ลองฝึกพูดสำนวนอื่นๆกันนะคะ ถามว่าฟังอะไรอยู่หรือ ดนตรีไทยค่ะ
何を聞いているんですか？タイの音楽です。何を聞いているんですか？タイの音楽です。
ทานอะไรกันอยู่เหรอ ห่อหมกค่ะ
何を食べているんですか？ホーモックです。何を食べているんですか？ホーモックです。
อ่านอะไรอยู่เหรอ คู่กรรมค่ะ
何を読んでいるんですか？クーカムです。何を読んでいるんですか？クーカムです。
ดื่มอะไรอยู่หรือ น้ำลำไยค่ะ
何を飲んでいるんですか？ラムヤイジュースです。何を飲んでいるんですか？ラムヤイジュースです。
คราวนี้เป็นการเพิ่มคำศัพท์กันค่ะ คำว่าไปรษณีย์หมายถึง
郵便、郵便。
และที่ไปรษณีย์เราจะมีเอกสารหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เรามีคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ เช่น Airmail หรือส่งทางไปรษณีย์อากาศจะพูดว่า
エアメール、エアメール。
ส่งแบบ EMS ค่ะ
EMS、EMS。
อันนี้ทั่วโลกนะคะ สากล ส่งแบบส่งด่วน
速達、速達。
ส่งทางอากาศ
航空便、航空便。
ส่งทางเรือ
船便、船便。
ส่งภายในประเทศ
国内便、国内便。
ก็เป็นคำศัพท์ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ คราวนี้เรามาฝึกใช้คำเหล่านี้นะคะ ในการถามว่าราคาเท่าไหร่ Airmail ราคาเท่าไหร่ 40 บาทนะคะ
エアメールでいくらですか？ 40バーツです。エアメールでいくらですか？ 40バーツです。
ขอให้สังเกตนะคะ เราใช้คำช่วยเดะค่ะ เดะในที่นี้ก็คือบอกวิธีการนะคะ ถ้าส่งด้วย Airmail เนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะ โดยที่เราละกริยาคำว่าส่งไว้ มันเราจะใช้คำช่วยเดะหลังคำที่บอกเส้นทางต่างๆนะคะ
EMS でいくらですか？
200バーツです。
ฟังอีกครั้งนะคะ
EMS でいくらですか？ 200バーツです。
ข้ออื่นๆก็ฝึกในทำนองเดียวกันนะคะ เราไปดูที่ข้อ 5 เลยค่ะ ถึงญี่ปุ่นเท่าไหร่ เราใช้คำว่านิฮงมาเดะค่ะ
日本までいくらですか？はがきは12バーツです。日本までいくらですか？はがきは12バーツです。
ค่ะ เราลองฝึกนะคะ เมื่อสักครู่เป็นฮางาคิคือไปรษณียบัตร 12 บาท ฝึกเปลี่ยนเป็นจดหมาย 15 บาทค่ะ
日本までいくらですか？手紙は15バーツです。日本までいくらですか？手紙は15バーツです。
สำนวนถัดไปนะคะ ยูริมัสหมายถึงแวะค่ะ แวะที่ทำการไปรษณีย์จะเป็นยูบิงเกียวกุนิยูริมัสนะคะ สำนวนนี้ขากลับเราแวะที่ทำการไปรษณีย์กันเถอะ
帰りに郵便局に寄りましょう。帰りに郵便局に寄りましょう。
ค่ะ เราเปลี่ยนยูบิงเกียวกุเป็นเดปาโตห้างสรรพสินค้าค่ะ
帰りにデパートに寄りましょう。帰りにデパートに寄りましょう。
แล้วก็บทสนทนานะคะ เราฝึกกันนิดนึงว่าอยากจะส่งไปรษณียบัตร เพื่อนก็เลยบอกว่าถ้างั้นขากลับก็แวะที่ทำการไปรษณีย์กันเถอะ
はがきを出したいです。じゃあ帰りに郵便局に寄りましょう。はがきを出したいです。じゃあ帰りに郵便局に寄りましょう。
ฝึกกันสักประโยคนึงนะคะ อยากจะซื้อน้ำ ถ้างั้นขากลับเราแวะ convenience store กัน
水を買いたいです。じゃあ帰りにコンビニに寄りましょう。水を買いたいです。じゃあ帰りにコンビニに寄りましょう。
ข้ออื่นๆก็ฝึกในทำนองเดียวกันนะคะ เรามาทบทวนที่บทสนทนาที่ 3 กันค่ะ
かわいいものがたくさんありますね。
私は少し休みたいので別々に見ましょ
ええ、いいですよ。
う。じゃあ待ち合わせはここで2時にしましょう。
はい。じゃあ、後で。
あ、恵子さん、お待たせしました。
いいえ。
お土産は見つかりましたか？
ええ、籐のカバンを買いました。
いいですね。何を書いてるんですか？
日本の家族へのはがきです。日本までいくらですか？
はがきは12バーツです。
そうですか。それから写真を現像したいんですが。
じゃあ、帰りに郵便局と写真屋に寄りましょう。ค่ะ วันนี้ก็คงลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
さようなら。
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net